สวัสดียามเช้าค่ะ บ่โดดเด้อ ไป เอ้า น้ำคือมาบกคักแท้ นั่นน่ะ อ่ะ เตรียมตัวมา ชีต้า ชีต้าไปเอาลูกบอลเร็วๆ หนึ่ง หนึ่งครั้งพี่ สอง สาม ไปเอา <laughs> บ่ได้โดดวะ เมื่อเอามาให้แม่มา ฮัลโหล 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 ไปใส่อีก โอ้ย ต้นกระท้อนก็เป็นตาได้กินแซ่บกินนัวเนาะ หดตะน้ำโลด ฮัลโหล วันนี้ทำไมแดด วันนี้แดดไม่ค่อยเยอะเลย เมื่อบ่โดดอ่ะเนอะ เอ๊ะ บอกว่าบ่โดด หนึ่ง สอง สาม สอง วาย ตี้ เกือบแล้ว ชิต้าเกือบได้แล้ว อีกนิดเดียว ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ฮะ บักซัมเมอร์ นี่คนสวยชีต้าแล้วนี่ <laughs> คนสวยชีต้าแล้วนี่ อันนี้ขี้กระโปก ขี้กระโปก อ่ะ พี่ชีจ๋า เตรียมตัวนะคะลูก หนึ่ง <laughs> อย่างก็ถอยหลังไปนั่น สอง น้ำจิ้มเฮีย น้ำจิ้มเฮีย เอ้ย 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 โอ้ย อยากกินลูกบอลบ่ สาม ตอง ตอง โอ้ย อีกนิดเดียว อันนิดเดียวเองชิต้า ดีขึ้นแม่นบ่ แต่ว่าอยู่บ่ได้เปิดน้ำใส่ ไอ้ลงไว้บ่ มันคือมาบกไว้แท้ สาวสวยดูสิ ตัวไม่เล็กแล้วนะ คุณชี เจ๊ชีของคุณแม่ไม่เล็กแล้วนะ ตัวใหญ่แล้วนะลูก เป็นสาวแล้วนะ อะไร มาเมื่อเอามาให้แม่นะแม่จะโยน เร็วๆแม่โยนให้ก่อนเร็ว โอ้ย อาซิจอโรหันกระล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 ัน กระลัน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 ย่อตึงว้าย อีกนิดนึงอ่ะพี่ชี้ขึ้นไปไว้ก่อนอ่ะ ซัมเมอร์เจ้าหมาปีศาจน้อย บ่น้อยดอกตัวบักใหญ่ตัวเอ็ดเป็ดอยู่บ่โดลูกเอ้ยมันเจ็บ อันนี้เว้ายากเด้อ เว้ายากแต่ ตอนมีลูกบอลนี่เว้ายาก ตอนบ่มีนี่เว้าง่ายว่ะ ยิ่งของกินยิ่งเว้าง่ายว่ะ เฮ้ยอ่ะหนึ่ง สอง ไป <laughs> ชื่นใจว่ะเมื่อ แอะน้ำลาย อ่ะหนึ่ง โหเงยคอแม่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตองตองตอง มันก็นี่กันเล่นแห้งแห้งกระโดดแห้ง หูแล้วล่ะเป็นอย่างชีตาคือ บ่อยากปะทะกับมึง ย่านเจ็บโตเฉยๆ ปะทะกับเธอแล้วมันเจ็บตัวเฉยๆอ่ะเข้าใจไหม อ่ะหนึ่ง สอง สองนิดสองหน่อยสองย่อยสามผมบ่ได้กับเงือดเลยชีตา <laughs> เก่ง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 ไปเดินไปหาพ่อปะนี่ไป ไปเดินเดินเดินไปหาพ่อเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้พ่อจะไปชัยภูมิ ต่อนะจ๊ะเด็กๆ ไปหาพ่อก่อนไป ไปเอากำลังใจให้พ่อก่อนไปเดินทาง <laughs> เอาไปคนละทิศละทางโลดไปดิ ชิตามานี่ลูก ตาจ๋า ไปหยังไปรถด้วยนั่น ไปทัวร์แล้ว <laughs> กระโดดข้ามคลองโลดจ้า <laughs> บวันเด้อของอ่ะ แม่น แต่ก่อนต้องอ้อมแล้วนี่บวันเลย ไปแล้ว อาลาดสินแล้ว ค่ะเช้านี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ติดตามคลิปเด็กๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์ ชีต้า เจแปน เจคอบ แล้วก็โกโก้นะคะ ยังไงก็รับชมคลิปพวกเราอาจจะ <laughs> ตลกตลกบ้าง ติงตองบ้างก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ